พื้นที่บริเวณนี้ใช้ได้อยู่ แต่ว่า บ้านตรงนั้นน่าจะเป็น เขาเรียกว่านะ มันมีไอตัวพวก ไวกิ้งซอมบี้อยู่อะ อาจจะต้องเคลียร์ไวกิ้งซอมบี้ก่อน อ๋อ หาเพื่อนเล่นใช่ไหม เฮ้ย ซอมบี้ โอเค เรียบร้อย ถ้าเราเคลียร์ตรงนี้แล้วเรายึดเป็นที่เราน่าจะได้ว่ะ ที่มันเรียบดีว่ะ อุ้ย ตอนนี้เล่นถึงบอสตัวไหนแล้วครับ หรือว่าเพิ่งซื้อมาเล่นเลย โอเค มีตัวอยู่ในบ้าน เดี๋ยวเรายิงจากข้างนอกแล้วกัน โอ้ ไม่โดน มีกี่ตัววะ มีจุดเกิดมอน โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปทำลายจุดเกิดมอนก่อน เฮ้ย ตีไม่โดนวะ โอเค เรียบร้อย โอ้ย เชี่ย ปิดก่อนเลย ตัวตัวเลย มา โอเค อีกตัวหนึ่งรออยู่ข้างนอกก่อน งั้นเข้ามาหลายตัวเดี๋ยวโดน โอ้โห สองตัวเลยวะ ลากมาทีละตัวดิ เข้ามา อ๋อ ใช่ใช่ แต่ผมจะเล่นไม่เป็นเวลา โอเค เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวเคลียร์นี่ก่อน นี่พวกนี้ก่อน โอเค ไปฝั่งนู้นแล้ว โอเค ขี้พอดี โจมตีทีเผลอ ตัวธนูอยู่ไหน เดี๋ยวธนูอยู่นี่ แล้วก็โจมตีทีเผลอ เฮ้ย ไม่โดน เวละ เฮ้ย อีกทีเดียวตายแล้วเนี่ย หลบหลังประตูแป๊บ เคลียร์ได้ละ เอ้ยโอ้โหในบ้านนั้น บ้านสวยนะเนี่ยแต่ก็ต้องทำลายถ้าเราจะสร้างตรงนี้ โอเคตรงนี้ใช่ไหมหลายตัวเลย มาหัวมา หัวมา อุ้ยไม่โดน เอ้ยรั้วพังว่ะ ชิบ โอเคพลังจะได้เดิน โอ้มันออกมาละ หนีก่อนหนีก่อน อุ้ย เหลือ14เดี๋ยว โอเคเหลือธนูเดียว โอเคหมดไหมเนี่ย อย่านานจังว่าหมู่บ้านนี้ จะยึดที่มันซะหน่อย พอดีที่ตรงนี้มันเรียบดีอะ เอ๊ะตรงนี้มีลำธารด้วยเหรอน่าสร้าง เอ ตรง นี้พื้นที่เรียบ อยากขอสำรวจบ้านอีกหน่อยว่ามันมีตัวอะไรเหลืออีกเปล่าวะ เปิดไปโอ้ย ไม่น่าเปิด ในนี้ก็คงเหมือนกันใช่ไหม โอ้โห สลายเหี้ยๆเลย ธนูก็จะพังว่าไงดีวะเนี่ยอยากได้บ้านมันจัง เราจะโจมตีที่เหอ เฮ้ยมี2ตัวเหรอเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย นี่ เยอะนี่หว่าอุ้ย ตายเลย โอเคเดี๋ยวลองยิงดูเพื่อติดคี โดนปะไม่โดน โอเคตัวนี้เลือดน้อยยิงได้ โอ้โหมันวิ่งจรวดมาเลย หลบ แล้วก็แทง อีกทีเดียวเรียบร้อย หมดยังวะ ตัวที่มันหลุดออกมาจากบ้านนี่ เมื่อกี้มันไล่ฆ่า3-4ตัวเลยนี่หว่า มีอีกว่าวะในบ้าน นี่ไงตัวหนึ่ง เห็นนะขนู แต่อยู่ในบ้านหลังใหญ่2หลังนี่เยอะมากเลย จุดไฟเผาได้ไหมเนี่ย โอเคของหนัก อยากยึดที่ตรงนี้จัง ลากมันทีละตัวก่อน มันทำลายประตูว่ะ ยิงที่จุดเกิดมันก่อน ถึก เฮ้ยเดี๋ยว ประตูบ้านนี่ เดี๋ยวถือโล่เคลียร์เลยแล้วกัน จะง่ายกว่า หลังกว้างกัน มีตัวอีกป่าวะ มีธนู เดี๋ยวมันซัมมอนมาละ เออวะ ตียาก ใช้อันนี้ดีกว่า นี่ไงทิ่มเลย โอ้ขอบใจที่ช่วยฟัน โอ้วิธีการสร้างบ้านมันสร้างบ้านสวยเนี่ย เรายึดเป็นบ้านเราเลยได้ปะ เฮ้ยอย่าไปฟันเดี๋ยวข้างในออกมาออกมานี่ ถ้าเราสร้างเครื่องมือแล้วเราต่อเติมจากบ้านมาเลยได้ปะมีใครเคยทำปะ ไม่อยากทำลายเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ อาจจะแคบไปหน่อยมีเก้าอี้ด้วย อ๋อนั่งได้ด้วย เจ๋งว่ะเฮ้อ โอเคเดี๋ยวเราไปบุกบ้านใหญ่อีกทีหนึ่ง อีกหลังนี้อยู่ตรงนี้ เตรียมของให้พร้อม ออกมาดิ โอ้เยอะเยอะเยอะ ไปก่อน อุ้ย อุ้ยอุ้ยธนู มีตัว support ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งหลักไกลๆก่อนแม่งตัว support เห็นแล้วธนูแม่งเก่งด้วย ที่ฮิวเลือดเราหมด น่าจะออกมาไกลเขตมันมั้งมันเลยวิ่งหนีกลับ โอเคเฮ้ยเดี๋ยว ตายดิ เรียบร้อย ไหนว่าตัวธนูมันอยู่ไหน มันน่าจะอยู่ในบ้านมั้งตัวธนูเดี๋ยว อ๋อนี่ไง โอเค เรียบร้อยหมดปะ แล้วก็จุดเกิดมอนในบ้านใช่ไหมเดี๋ยวต้องไปทำลายก่อน อุ้ยหนึ่งดาวเลยเหรอ โอเคชาร์จ stamina รอเลย เดี๋ยวบล็อกโล่มันกัน อุ้ย เยอะเยอะรถเยอะรถเยอะ เรียบร้อยบอส หนึ่งดาวตายแล้ว เดี๋ยวเราไปทำลาย จุดเกิด เฮ้ย เดี๋ยวมันเกิดไวจัง เห็นแล้ว เห็นไหมวะ ตัวธนูอีก2ตัวเลยเหรอ เห็นแล้ว โอ้ธนู1ดาวด้วย นะ อุ้ย ไปหนีก่อน ต้องหนีจากธนูนี่ก่อน โอ้โห เลือดจะหมด มองไม่เห็นทางอีก โอเค เหลือตัวเดียวแล้ว อุ้ย มันมี support ว่ะ เดี๋ยว หลบหลังต้นไม้ก่อน โอ้ หนีก่อนเลย มันยิง โอเค เรียบร้อย แต่ธนู โอเค มันเกิดอีกแน่ๆเลยอะ กลับไปเคลียร์ไม่ทันเนี่ย มันเกิดไว้ด้วย ถ้าไม่รีบกลับไปเคลียร์ เกิดจังวะ เกิดแล้ว1ตัว 2ตัวเลยนี่หว่า ไม่รู้เนี่ย เลือดก็ยังไม่เด้ง โอ้โห ยิงบ้านพังเลยเว้ย เดี๋ยวถอยก่อน อุ้ย ตาย หรือว่าเราจะทำลายกำแพงแล้วเข้าไปทำลายจุดเกิดมันก็ได้นะ ทำลายประตูข้างหลังเนี่ย ทำลายเลยแล้วกัน วันนี้นี่ เดี๋ยวมันอยู่นี่ แล้วเราก็ไปทำลายจุดเกิดมอน เฮ้ย ขึ้นไม่ได้ แกธนูยิงตรงนี้ได้อยู่ เฮ้ย เดี๋ยว แต่โอเค จุดเกิดมอนมันตายแล้ว โอเค สองตัวนี้ตัวสุดท้าย อ๋อ เป็นไรวะ ทำไมยิงรัว เอ้า ธนูหมด เดี๋ยวแล้ว เปลี่ยนเป็นหอกก่อน อุ๊ย อุ๊ย เอานี้ดีกว่า หอกยาวดีกว่า โอเค เคลียร์หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ โล่งเลย เรียบร้อย เรายึดที่มันได้แล้ว หมู่บ้านเคลียร์หมดยัง หมดแล้ว อันนี้หมดแล้ว หลังนู้นก็หมด หลังนี้ล่ะ หลังนี้เกลี้ยง หลังนี้เกลี้ยง ชุบ ชุบ นั่งเท่ๆก่อน